สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IMCTNEWS PODCAST วิเคราะห์ข่าวเด่นประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินรายการโดยผมทนง ขันทอง ดูเหมือนว่าสงครามยูเครนจะทวีความรุนแรงและจะขยายวงกว้าง มากยิ่งขึ้นหลังจากที่ทางรัสเซียกล่าวหา ว่าสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังการที่ยูเครนใช้ขีปนาวุธที่ทางสหรัฐอเมริกามอบให้นะครับ มีชื่อว่า เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส หรือ Army Tactical Missile System ยิง ถล่มเมือง เซวาสโทโพล ซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญของไครเมีย ไครเมียนะครับเป็นแหลมที่อยู่ทางตอนใต้ ของยูเครนมีพื้นที่ติดกับทะเลดำ ซึ่งทางรัสเซียผนวกเข้าไปเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของ รัสเซียในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ เกิดการรัฐประหารภายในยูเครนโดยสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปเข้าไปร่วมมือการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ทางยูเครนเองใช้ขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ห้า ลูกด้วยกัน ยิงเข้าไปใน เมืองเซวาสโตโพลแต่ปรากฏว่าทาง รัสเซียนะครับโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถสกัดได้ สี่ ลูกแต่ว่าอีกลูกหนึ่งหลุดออกไปนะครับมีผล ทำให้ตัวเลขล่าสุดนะครับที่ทางการ รัสเซียอัปเดตนะครับมีผู้เสียชีวิต ห้า คน บาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนรวมทั้งเด็กนะครับได้รับบาดเจ็บ ยี่สิบเจ็ด คน นี่คือตัวเลขล่าสุดของกระทรวงสาธารณสุขของทางด้าน รัสเซีย ทาง รัสเซียเองกล่าวหาว่าทางสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับโดยกระทรวงกลาโหมของทางด้านรัสเซียเป็นผู้ออกแถลงการเองโดยบอกว่าขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส นี้เป็นขีปนาวุธที่ค่อนข้างที่จะทันสมัย ทางทหารยูเครนไม่สามารถที่จะปฏิบัติการได้นะครับเวลายิงต้องอาศัยข่าวกรอง นะครับที่ทางสหรัฐอเมริกา จัดหาให้รวมทั้ง เป้าหมายนะครับที่จะยิงเข้าไป และมีระบบนำร่องนะครับที่ต้องใช้ดาวเทียมของทางด้านสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเองทางสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังนะครับการโจมตีเมือง เซวาสโตโพลนี้อย่างเต็มตัว เลยทีเดียว ระเบิด ที่ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ใช้นะครับเป็นระเบิด Cluster Bombs นะครับ Cluster Bomb คือระเบิดลูกปรายนะครับที่ในหัวรบนั้นสามารถที่จะบรรจุ ลูกระเบิดเล็กๆหลายลูกนะครับในกรณีนี้สามารถที่บรรจุได้ถึง เก้าร้อยห้าสิบ ลูกทำให้มีรัศมีของการทำลายในวงกว้าง The New York Times นะครับก่อนหน้านี้รายงานว่า เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส ขีปนาวุธชนิดนี้ที่ทางสหรัฐอเมริกามอบให้ยูเครนสามารถนะครับที่จะ สร้างแรงระเบิดแล้วทำให้ระเบิดน้อยระเบิดใหญ่นะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ลูกกระจายออกไปในพื้นที่กว้างทางรัสเซียกล่าวหาว่าทางสหรัฐอเมริกาและยูเครนจงใจนะครับที่จะยิงขีปนาวุธ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส เข้าไปในบริเวณที่มีประชาชน อาศัยกันอยู่หนาแน่นนะครับในเมืองเซวาสโตโพลซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญนะครับทางรัสเซียเองใช้เมืองท่านี้เพื่อที่จะ ให้ เรือรบรวมทั้ง เรือดำน้ำนะครับ เทียบท่าหรือว่าประจำการมาเป็นเวลาช้านาน ทางรัสเซียเองจะไม่ยอมสูญเสียไครเมียเป็นอันขาดนะครับให้กับยูเครนเนื่องจากว่าเป็น พื้นที่ที่ครอบคลุมทะเลดำซึ่งทางรัสเซียเองถือว่าเป็นน่านน้ำของตัวเองรัสเซียเองไม่มี ทางออกสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับจำเป็นที่จะต้องออก จากทะเลดำแล้วก็ ผ่านช่องแคบทางตุรกีก่อนที่จะเข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยเหตุนี้เองยูเครนจึงเป็นพื้นที่ที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือของทางรัสเซียมาเป็นเวลาช้านานนอกจากนี้เองยังมีความสำคัญทางด้านประวัติศาสตร์ ของรัสเซียอีกด้วยเพราะว่าศาสนาคริสต์ออร์โธดอกซ์ถือกำเนิดนะครับที่ไครเมียนะครับเมื่อช่วงคริสตศตวรรษที่เก้าหรือว่าคริสตศตวรรษที่สิบนะครับที่ ศาสนาคริสต์เองมีการเผยแพร่นะครับ จาก ทางด้าน ไบแซนชุมนะครับแล้วก็กระจายมาหรือว่าเผยแพร่มาทางรัสเซียก็รับเอากลายเป็นศาสนาประจำชาติของตัวเองจนทุกวันนี้ ทางรัสเซียมองว่าทางสหรัฐอเมริกานะครับต้องการที่จะ สร้าง แรงสั่นสะเทือนของสงครามยูเครนรวมทั้งข่มขู่คุกคามนะครับ ชาวรัสเซียนแต่ว่าทางรัสเซียจะไม่รู้สึก นะครับ สะเทือนต่อเหตุการณ์ในครั้งนี้และพร้อมนะครับที่จะทำการตอบโต้ก่อนหน้านี้ทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้เตือนสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกนะครับว่าถ้าหากว่ามีการส่งมอบขีปนาวุธเพื่อให้ยูเครนยิงเข้าไปในเป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซียทางรัสเซียจะตอบโต้และทางปูตินเองมีการสั่งนะครับให้มีการ ซ้อมรบ ระบบ Tactical Nuclear Weapons นะครับหรือว่าระบบ อาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการตอบโต้ทางปูตินขู่จริงนะครับว่าพร้อมที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้สหรัฐอเมริกาหรือว่านาโต้ถ้าหากว่ามีการส่งมอบ ขีปนาวุธให้ยูเครนโจมตี ลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซีย ล่าสุดทางสหรัฐอเมริกาและนาโต้มีการตกลงนะครับที่จะส่งมอบ ฝูงเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เพื่อให้ยูเครนนะครับใช้ในการทำสงครามกับทางด้านรัสเซียทางรัสเซียขู่กลับนะครับว่าถ้าหากว่า เอฟ สิบหก จอดในฐานทัพในสนามบินของประเทศใด และมีปฏิบัติการนะครับในการโจมตีของทัพรัสเซียทางรัสเซียจะถือว่าประเทศที่ให้ เอฟ สิบหก จอดนั้น เป็นศัตรูและเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรมที่จะถูกทางด้านรัสเซียตอบโต้ที่สำคัญนะครับเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ ต่างประเทศของทางด้านรัสเซียก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาให้ความเห็นนะครับว่า เอฟ สิบหก มีอานุภาพทำลายล้างสูงเนื่องจากว่าสามารถบรรทุกขีปนาวุธที่ติดหัวอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งทางรัสเซียถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงถึงแม้ว่าปูตินนะครับจะขู่ว่าจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ตอบโต้นาโต้หรือสหรัฐแต่สหรัฐยังคงเดินหน้านะครับที่จะเปิดทาง ให้ ยูเครนใช้ขีปนาวุธของสหรัฐโจมตีเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซียซึ่งที่ผ่านมายูเครนก็ใช้แล้วนะครับโดยนายเจคซัลลิวันที่ปรึกษาสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐเป็นผู้ออกมาเปิดเผยเองนะครับว่ายูเครนใช้ขีปนาวุธของสหรัฐในบริเวณเมืองคาคิฟนะครับหรือว่าคาคอฟซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของยูเครน โจมตีเข้าไปในดินแดนของทางด้านรัสเซียบริเวณที่ตั้งฐานทัพของรัสเซีย สงครามใน พื้นที่ทางตะวันออกนะครับของ ยูเครนกำลังดำเนินไป และทางสหรัฐมองว่าขีปนาวุธนี้ที่ส่งมอบให้กับยูเครนสามารถที่จะสกัดนะครับหรือว่าทำให้กองทัพของทางด้านรัสเซียไม่สามารถที่จะรุกคืบได้ แต่การ มุ่งโจมตี ไครเมียนะครับโดยเฉพาะยิ่งเมืองท่าเซวาสโตโพลนี้ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ต้องการที่จะยั่วยุนะครับให้สงคราม ยูเครนนะครับมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นที่ผ่านมาสะพานไครเมียนะครับซึ่งเชื่อมโยงระหว่างแหลมไครเมียกับแผ่นดินใหญ่ของทางด้านรัสเซียก็ตกเป็นเป้าของการก่อวินาศกรรมจากฝ่ายยูเครนอยู่แล้วทางรัสเซียมองการโจมตีไครเมียหรือว่าดินแดนของทางด้านรัสเซียว่าเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยของรัสเซียและเป็นภัยต่อความมั่นคงของทางด้านรัสเซีย ถึงจุดๆหนึ่งนะครับทางรัสเซียจะสามารถที่จะ ตอบโต้ ได้ที่ผ่านมานะครับนอกจากไครเมียแล้วรัสเซียมีการผนวกเอาสี่แคว้นนะครับของ ยูเครนไม่ว่าจะเป็นลูฮันสก์โดเนสก์เคอร์ซอนซาโปริเซียนะครับเข้าไปเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของทางด้านรัสเซียเพราะว่าพื้นที่บริเวณนี้มีประชาชนชาวยูเครนเชื้อสายรัสเซียนอาศัยอยู่เป็นส่วนใหญ่นะครับทั้งสี่แคว้นนี้แยกตัวออกเป็นรัฐอิสระ จากยูเครนเพราะว่าไม่พอใจนะครับที่รัฐบาลเคียฟ มีการดำเนินนโยบายที่หันหลังให้กับรัสเซียไปฝักใฝ่นาโต้หรือว่าตะวันตกนะครับจึงมีการก่อวอร์ดจับอาวุธขึ้นมาเพื่อที่จะ แยกตัวออกเป็นรัฐอิสระทำให้รัฐบาลเคียฟ ส่งกองกำลังทหารเข้าไปโจมตีเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับทางปูตินตัดสินใจนะครับส่งกองทัพรัสเซียเข้าไปช่วยใน วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อย ปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง นะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือและในเดือน กันยายนปีเดียวกันทางรัสเซียก็สามารถที่จะผนวกเอาดินแดนนี้ กลับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทางด้านรัสเซียเพื่อให้ความคุ้มครองนั่นเอง ความจริงแล้วนะครับยูเครนไม่ได้เป็นประเทศที่เป็น เรื่องเป็นราวนะครับในประวัติศาสตร์แล้วเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นพื้นที่หรือว่าเป็นดินแดนของทางด้านรัสเซียที่มอบให้นะครับมีการปันเขตกันนะครับสมัย ยุคสหภาพโซเวียตแต่หลังจากที่สหภาพโซเวียตล่มสลายในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ยูเครนก็แตกแยกออกมาเป็นรัฐอิสระเหมือนกับรัฐอื่นๆนะครับโซเวียตแตกแยกออกมามีกลายเป็น สิบห้า ประเทศ ด้วยกันแต่ว่าทางสหรัฐอเมริกาหรือว่านาโต้พยายามนะครับที่จะเข้าไปมีอิทธิพล กับกลุ่มประเทศที่ทาง รัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตเคยมีอิทธิพลเหนือ มาก่อนนะ รวมทั้งกลุ่มประเทศบอลติกส์ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ พากัน ดาหน้าสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของ นาโต้ ซึ่งเป็นองค์กรความร่วมมือทางด้านการทหารซึ่งมีนโยบายชัดเจนนะครับว่าต้องการที่จะปิดล้อมรัสเซียทางด้านการทหารเมื่อยูเครนนะครับพยายามที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของ นาโต้ ถือว่าเป็นฝั่งเส้นสุดท้ายนะครับทำให้ทางปูตินต้อง ออกอาวุธ ขณะนี้นะครับสงครามยูเครนมาถึงจุดที่เรียกได้ว่า หัวเลี้ยวหัวต่อเนื่องจากว่า ทางยูเครนเองไม่มีทางนะครับที่จะสามารถที่จะเอาชนะ กองทัพรัสเซียได้หรือว่าทวงคืนดินแดนที่ต้องสูญเสียไปนะครับและถ้าหากว่าสงครามดำเนินต่อไปมีโอกาสที่จะสูญเสียพื้นที่หรือว่าดินแดนเพิ่ม มากยิ่งขึ้นทางสหรัฐอเมริกาหรือว่านาโต้เองก็ต้องการนะครับที่จะกระพือสงคราม ของยูเครนนี้โดยการส่งมอบขีปนาวุธนะครับที่สามารถทำลาย หรือว่ามีอานุภาพทำลายล้างสูงเพื่อที่จะทำสงคราม กับทางด้านรัสเซียเพื่อจะยั่วยุให้รัสเซียออกหมัด หนัก ยูเครนเป็นสงครามตัวแทนนะครับที่ทางตะวันตก เข้าไป ยุ่งเกี่ยวเพื่อจะทำให้รัสเซียอ่อนแอลงเนื่องจากว่าตะวันตกล้มละลายทางด้านการเงินและต้องการที่จะเดินหน้า reset หรือว่าปรับนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างทางด้านการเงินใหม่ ล้างหนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองสงครามยูเครนจึงเป็นฉากบังหน้า ของการ reset เรื่องของทางด้านระบบ การเงินซึ่งทางสหรัฐอเมริกาหรือว่ากลุ่ม จี เจ็ด เองต้องการที่จะ control หรือว่าต้องการที่จะสามารถควบคุม ใน วาระโลกใหม่ต่อไปนะครับหลังจากที่ระบบการเงินในปัจจุบันนี้ล่มสลายต้องจับตาดูนะครับว่าทางรัสเซียจะตอบโต้ สหรัฐอเมริกาอย่างไรเพราะว่ากระทรวงกลาโหมพูดชัดนะครับว่าสหรัฐอเมริกาต้องรับผิดชอบในการโจมตี เซวาสโตโพลในครั้งนี้ กองทัพเรือของทางด้านรัสเซียซึ่งประกอบด้วยด้วยเรือดำน้ำหนึ่งลำและเรือรบสามลำได้เดินทางไปยังคิวบาแล้ว และไปประจำการที่นั่นคิวบา มีพื้นที่ที่ห่างไกลจากแหลมฟลอริดาเพียงแปดสิบไมล์ เท่านั้นเองนะครับมีคนบอกว่าจากไมอามี่สามารถที่จะมองเห็นเรือดำน้ำของทางด้านรัสเซียซึ่งมีการปฏิบัติการ นอกน่านน้ำนะครับชายฝั่งของทางด้าน สหรัฐอเมริกา ทำให้มีการ ตั้งคำถามขึ้นมาว่า ทางรัสเซีย ในรอบนี้นะครับจะทำการตอบโต้ชาติที่อยู่เบื้องหลังนะครับการสนับสนุนยูเครนให้ทำสงคราม กับทางด้านรัสเซียอย่างไรเพราะว่ามาถึงจุดที่ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ของ ชาวรัสเซียต้องเสียชีวิตเพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆนะครับจากการตอบโต้ของยูเครนที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐและนาโต้อย่าง เข้มแข็ง สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS PODCAST มีเวลาหมดลงพอดีนะครับท่านฟังสามารถติดตามข่าวอัปเดตล่าสุดนะครับ ทันเหตุการณ์จาก IMCTNEWS ดอท คอม สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ